ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ ทนายเดชากิติวิทยานันท์ ประธานเครือข่าย ทนายคลายทุกข์เปิดเผยว่า การแจ้งข้อหาป้าแตน เมื่อวาน ควบคู่ไปกับกรณีที่ป้าแตนให้การมาตลอดว่าไม่เคยขึ้นเขาภูเหล็กไฟ แต่เมื่อไปพบเส้นผมและพิสูจน์แล้วว่าเป็นของป้าแตนจึงเป็นที่มาของอัยการสั่งให้พนักงานสอบสวนแจ้งข้อหาเพิ่ม เพราะเหตุใดจึงมีเส้นผมสามเส้นอยู่ในที่เกิดเหตุจึงเป็นพยานหลักฐานที่เพียงพอในการแจ้งข้อกล่าวหาได้ เป็นไปตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตราหนึ่งสามศูนย์ ถ้ามีหลักฐานตามสมควรจึงมีความเกี่ยวข้องกับการแจ้งข้อหาดังกล่าว และลักษณะเกี่ยวกับการไปยุ่งเกี่ยวกับศพหรือบริเวณที่พบศพ ก่อนมีการชันสูตรพลิกศพ เช่น ถอดเสื้อผ้า จัดรูปร่าง ท่าทางศพ ทำลายสภาพแวดล้อม และหากทำไปเพื่ออำพรางคดี จะถูกโทษหนักเพิ่มอีกสองเท่า เพราะเป็นการปิดบังสาเหตุการตาย ส่วนที่ทนายรัชพลจะพาป้าแตนไปรับทราบข้อกล่าวหานั้น เป็นสิทธิของผู้ต้องหาจะพาทนายความคนใดไปก็ได้ เพราะเมื่อมีการแจ้งข้อกล่าวหา การมีทนายอยู่ด้วยนั้นเป็นเรื่องปกติ ทนายความเมื่อไปถึงก็ช่วยอะไรไม่ได้ เพียงไปนั่งร่วมฟังเท่านั้น จะเป็นใครก็ได้ที่ป้าแตนไว้วางใจ หรืออาจจะไม่ใช่ทนายก็ได้ ด้านนายธนกฤษหลาโพ ลูกพี่ลูกน้อง กับแม่น้องชมพู่และป้าแตน กล่าวว่า ตนพอจะทราบว่าป้าแตนจะถูกแจ้งข้อกล่าวหา ซึ่งตนไม่คาดคิดว่าป้าแตนจะถูกแจ้งด้วยซ้ำ ทั้งนี้การที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเผยข้อมูลว่ามีหลักฐานคือเส้นผมของป้าแตนไปตกอยู่ใกล้กับศพของน้องชมพู่ ตนขอถามกลับว่าทำไมเพิ่งมาแจ้งข้อหา ทำไมไม่แจ้งตั้งแต่ทีแรก รออะไรเป็นปี และทำไมตอนแจ้งข้อหาลุงพล ทำไมไม่แจ้งข้อหาป้าแตนไปด้วย ส่วนป้าแตนจะขึ้นเขาลงเขาหรือไม่ ตนไม่สามารถตอบได้ เท่าที่ทราบป้าแตนไม่ค่อยขึ้นเขา แต่หากจะมีเส้นผมของป้าแตนติดไปกับน้องชมพู่ก็ไม่ใช่เรื่องแปลก เพราะเป็นญาติกัน ตั้งแต่ลุงพลถูกแจ้งข้อหา ตนยังไม่มีโอกาสได้พูดคุยกับลุงพล ขณะนี้ป้าแตนกำลังถูกแจ้งข้อหา ตนก็รู้สึกเป็นห่วงแต่ถึงอย่างไรตนก็เชื่อว่าทั้งคู่ไม่ได้ทำขอให้ทั้งคู่ สู้ต่อไป ขอให้กำลังใจทุกฝ่ายสู้คดีต่อไปรวมถึงแม่น้องชมพู่ด้วย ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่อัจฉริยะชี้ขนปริศนามัดป้าแตนลั่นทำนายไม่ผิดนางฟ้าโดนคดี กรณีเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.กกตูมได้เชิญ ตัวนางสาวสมพรหลาโพ หรือป้าแตนภรรยาของนายชัยพลวิภาหรือลุงพล เข้ารับทราบข้อกล่าวหาหลังจากอัยการพิจารณาคดีแล้วเห็นว่าพยานหลักฐานและพฤติการทั้งหลาย ในสำนวนการสอบสวน มีเหตุอันควรเชื่อได้ว่านางสมพรหลาโพได้ร่วมกระทำผิด โดยร่วมกันกระทำการใดๆแก่ศพ ของน้องชมพู่หรือสภาพแวดล้อม ในบริเวณที่พบศพก่อนการชันสูตรพลิกศพเสร็จสิ้นในประการที่น่าจะทำให้การชันสูตรพลิกศพหรือผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไป ตามปวิอาญามาตราหนึ่งห้าศูนย์ตามที่นำเสนอข่าวไปแล้วนั้น ล่าสุดนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมกล่าวว่า ตนเคยพูดมาตั้งแต่ช่วงแรกว่าจะมีโทษทั้งสองคน และหลักฐานชัดเจนคือเส้นขนไร้รากสามเส้นที่ตกอยู่ในกางเกงที่ถูกซ่อนอยู่ ในโขดหิน ป้าแตนจึงต้องตอบเจ้าหน้าที่ให้ได้ว่าเส้นผมไปตกในที่เกิดเหตุได้อย่างไรทั้งที่เขาเองก็อ้างไม่ได้ขึ้นเขาด้วย ส่วนที่ทนายรัชพลจะพาป้าแตนไปรับทราบข้อกล่าวหาก็เป็นเรื่องของเขาเพราะไม่มีราคาสำหรับตนอยู่แล้วอยากจะพาใครไปก็ได้เพราะไม่ใช่หน้าที่ของตน หน้าที่ของตนคือเป็นโจทก์ร่วมในชั้นศาลซึ่งตนเตรียมทนายความไว้ทั้งหมดแล้วส่วนแม่น้องชมพู่ไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมแต่สืบทราบมาว่า มีพยานบางคนถูกซื้อตัวให้กลับคำให้การตนขอเตือนว่าโทษหนักถึงเจ็ดปีในการเบิกความเท็จต่อศาลเตือนให้ทราบว่า หลักฐานต่างๆจะแพ้หรือชนะอยู่ที่นิติวิทยาศาสตร์ ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ทีมข่าวได้เดินทางไปพบกับนางสาวิตรีวงศ์ศรีชา หรือแม่ของน้องชมพู่ให้สัมภาษณ์ว่าตนและครอบครัวรวมถึงคนใกล้ชิดกับน้องชมพู่ล้วนถูกสอบปากคำซึ่งทุกคนต้องพิสูจน์ตัวเองโดยในกรณีที่ เกิดขึ้น ถ้าอีกฝ่ายมีคำตอบก็แค่พิสูจน์ตัวเองเพราะขณะนี้ตนไม่รู้ว่าจะเชื่อคำพูดของใครดีจึงขอเชื่อในกระบวนการยุติธรรม โดยตนขอยืมคำพูดของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมาใช้ หากนิ้วไหนไม่ดีก็ตัดทิ้งไป ทั้งนี้ตนขายของออนไลน์อยู่ภายในบ้าน จึงไม่ได้ไปสุงสิงกับอีกฝ่าย เลยไม่รู้ถึงความเป็นไป และยังไม่ได้พูดคุยกันถึงเรื่องที่เกิดขึ้น ตำรวจมีหน้าที่ต้องทำ มีหน้าที่ต้องสงสัย ใช่ ไม่ใช่ ผิดหรือถูกต้องพิสูจน์ตัวเอง นางนลินเงินนามหรือป้าถอน อดีตเพื่อนสนิทของลุงพลกล่าวว่า ตนเพิ่งทราบเรื่องในช่วงเที่ยง เนื่องจากมีคนทักมาบอก ขณะที่ตนกำลังไลฟ์สด พูดคุยกับแฟนคลับ ซึ่งตนก็รู้สึกตกใจ เพราะไม่คาดคิดมาก่อนว่าป้าแตนจะถูกแจ้งข้อหาด้วย โดยเท่าที่รู้มา ในวันที่ สอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีเจ้าหน้าที่ตำรวจ สภ.กกตูมเดินทางมาที่บ้านของลุงพลป้าแตน แต่ตนไม่ทราบว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจมาทำอะไร อาจจะมาแจ้งข้อหาอีกฝ่ายทราบก็ได้ ตนก็ยังไม่มีโอกาสได้พูดคุยกับคนทั้งสอง หลังจากนี้ป้าแตนคงจะต้องพิสูจน์ตัวเองกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ ทีมข่าวได้เดินทางพูดคุยกับทนายเดชากิติวิทยานันท์ ประธานเครือข่ายทนายคลายทุกข์ เปิดเผยว่าการแจ้งข้อหาเพิ่มเติมกับป้าแตน หมายความว่ามีการตรวจสอบพยานหลักฐาน พฤติการและข้อเท็จจริงแล้ว ทำให้เชื่อว่าป้าแตนน่าจะมีส่วนร่วมในการกระทำความผิดด้วย จึงสั่งให้พนักงานสอบสวนแจ้งข้อหาเพิ่ม คือตามปวิอาญามาตรา หนึ่งห้าศูนย์ ทวิ ผู้ใดกระทำการใดๆแก่ศพ หรือสภาพแวดล้อมในบริเวณที่พบศพก่อนการชันสูตรพลิกศพเสร็จสิ้น ในประการที่น่าจะทำให้การชันสูตรพลิกศพหรือผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไป เว้นแต่จำเป็นต้องกระทำเพื่อปกป้องอันตรายแก่อนามัยของประชาชน หรือเพื่อประโยชน์สาธารณะอย่างอื่นเพียงข้อหาเดียว โดยหมายถึงในบริเวณที่พบศพน้องชมพู่นั้น ก่อนที่ตำรวจอัยการแพทย์ฝ่ายปกครองจะเข้าไปตรวจสอบ มีการเข้าไปเกี่ยวข้องกับสถานที่พบศพหรือแตะต้องศพเช่น เข้าไปถอดเสื้อผ้ากางเกง นับเป็นการเข้าไปกระทำการใดๆ ที่พบศพ ส่วนป้าแตนจะมีความผิดหรือไม่เป็นหน้าที่ของศาลในการพิจารณาต่อไป ทั้งนี้ตนมองว่าที่ผ่านมา ลุงพลและป้าแตนปฏิเสธมาโดยตลอด ก็เป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหาจะให้การหรือไม่ก็ได้ จะให้การภาคเศษก็ได้ เป็นสิทธิ์โดยชอบของผู้ต้องหาทั้งหมด โดยเมื่อมีการแจ้งข้อหาทั้งลุงพลและป้าแตน ตนมองว่าความยากลำบากจึงตกอยู่ในครอบครัว ทั้งแรงกดดันจากสังคม ยูทูบเบอร์ และทั้ง ทั้งคู่นั้นคงเหนื่อยและเครียด ลำดับต่อไปก็ต้องถูกสั่งฟ้องและไปขึ้นศาล หากติดคุกก็ต้องติดทั้งคู่ หากรอด ก็ยังไม่ทราบว่าใครจะติดคุกหรือใครจะรอด อย่างไรก็ตามในวันนี้ ที่ตำรวจไปที่บ้านของลุงพลและป้าแตน เพื่อจะตรวจสอบว่ายังอยู่หรือไม่ เพราะจะมีการเรียกเข้ามาแจ้งข้อกล่าวหา จึงต้องมาดูแลใกล้ชิด เพราะกลัวว่าป้าแตนจะขับรถเข้ากรุงเทพ เหมือนลุงพลรอบที่แล้วหรือไม่ ส่วนผลว่าป้าแตนจะทำจริงหรือไม่ ขึ้นอยู่กับการสืบพยานโจทก์จำเลยในศาล แต่ขณะนี้ทั้งคู่ยังถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ดังนั้น หากหลักฐานไม่ชัด อัยการคงไม่แจ้งข้อหาเพิ่ม เพราะอัยการต้องดูอย่างละเอียดถี่ถ้วนแล้ว